ก็เรียกได้ว่าเป็นหนัง comedy อีกเรื่องนึงนะครับที่เล่นเรื่องเกี่ยวกับการย้อนเวลานะแต่สำหรับผมส่วนตัวเนี่ยคิดว่าเป็น dialogue ที่เราเคยเห็นนะครับและอาจจะไม่ได้รู้สึกแปลกใหม่มากเท่าไหร่ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวกับหนังเรื่องเฮ้ยลูกพี่นี่ลูกพ่อหรือว่าชื่ออังกฤษก็คือ My Godfather นะครับที่กำกับโดย พี่ใหม่ภวัตพนังสิรินะครับผู้กำกับบุพเพสันนิวาสแล้วก็นำแสดงโดยพี่โป๊ปนะครับธนวัฒน์แล้วก็พี่เต๋อฉันทวิทย์แล้วก็นางเอกของเรานะครับคุณแซมมี่คราเวล หนังเรื่องนี้นะครับโดย Transformation Film
แค่โหลดแอป ลงทะเบียนใส่รหัสคำเชิญ แล้วเลือกซื้อสินค้าจาก Youpik Choice แค่นี้ก็ได้เป็น Youpiker แล้ว ยิ่งช็อปเยอะยิ่งได้cashback เยอะด้วยนะ แชร์สินค้าที่เราชอบ แล้วมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงก์ที่เราแชร์ เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นทุกครั้งที่มีคนมาซื้อจากลิงก์ของเราเลย ยิ่งช็อปยิ่งแชร์ยิ่งได้ ใครๆก็เป็น Youpiker ไปช็อปเลย
Youpik โหลดเลย
สวัสดีครับก็กลับมาพบกันแล้วนะครับกับการรีวิวหนังแบบไม่สปอยนะครับกับคลิปนี้นะรีวิวหนังไทยนะเฮ้ยลูกพี่นี่ลูกพ่อนะครับก่อนที่จะดูคลิปนี้อย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารการรีวิวแนะนำหนังเป็นประจำทุกสัปดาห์ครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยแล้วกันกับหนังเรื่องนี้นะก็เป็นหนังไทยสไตล์ comedy นะที่ผมมองว่าในส่วนแรกเลยก็คือเนื้อเรื่องนะครับเนื้อเรื่องของหนังเรื่องนี้เนี่ยส่วนตัวของผมแล้วผมคิดว่าเราก็จะเห็นเนื้อเรื่องหนังไทยประมาณนี้เยอะแยะไปหมดคือเราก็จะเห็นจากตัวอย่างนะว่ามีการย้อนไทม์ไลน์การย้อนอดีตนะครับว่าในอดีตเป็นอะไรยังไงบ้างคือในหนังเรื่องนี้เราจะเห็นได้ว่าตัวของพี่โป๊ปเนี่ยเป็นคนในยุคปัจจุบันแล้วก็ไปเจอกับพ่อตัวเองในช่วงวัยรุ่นนะครับคือหนังเรื่องนี้มันจะมี detail ของเรื่อง ความคิดเห็นไม่ตรงกันความไม่เข้าใจกันในครอบครัวซึ่งในตัวอย่างก็เห็นแล้วอันนี้ผมไม่ได้ spoil นะครับจึงทำให้เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นซึ่งเราจะเห็นหนังประเภทนี้ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรแต่ก็ด้วยความที่อย่างที่ผู้กำกับนะฮะทำเรื่องบุพเพสันนิวาสซึ่งเรื่องบุพเพสันนิวาสเนี่ยผมคิดว่าคนไทย 95% เนี่ยน่าจะดูนะฮะแล้วก็น่าจะชื่นชอบผมเนี่ยให้10เต็มเลยนะส่วนตัวนะครับแต่พอมาในเรื่องนี้ในด้านของเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ย เราถ้าไปดูเรื่องนี้อย่าไปคิดมากนะคือเราคิดว่าเราไปดูหนัง comedy เรื่องหนึ่งที่จะย้อนยุคเข้าไปในยุค 2541 นะครับเพราะฉะนั้นในส่วนเนื้อเรื่องต่างๆเนี่ยผมคิดว่า ไม่ได้ดึงให้เรารู้สึกไปอินกับอารมณ์ของมวลต่างๆที่หนังพยายามจะ present เช่นเรื่องของพ่อกับลูกเรื่องของความดราม่าในซีนอารมณ์และหนังเรื่องนี้โดยส่วนใหญ่ก็เน้น comedy ซึ่งผมมองว่ามันตลกไม่สุดนะครับแล้วก็ดราม่าไม่สุดเท่าไหร่ส่วนในด้านเรื่องของการแสดงนะครับนักแสดงผมคิดว่าทุกคนนะครับทำออกมาได้ดีมากโดยเฉพาะพี่เต๋อก็รู้อยู่แล้วว่าฝีมือเป็นอย่างไรบ้างนะครับโดยเฉพาะอีกคนหนึ่งก็คือพี่โป๊ป คือพี่โป๊ปเนี่ยผมต้องชื่นชมเลยจริงๆนะครับว่ามีหลายซีนหลายอย่างที่เห็นได้ชัดว่ามีการ improvise ซีนน้ำตาการหัวเราะรอยยิ้มคือทุกอย่างดูจริงมากคือดาราทุกคนเนี่ยในหนังเรื่องนี้เอาอยู่หมดเลยนะครับส่วน extra ก็จะมีแข็งบ้างไม่แข็งบ้างคือทุกอย่างในแววตาเนี่ยเราดูเราจะสังเกตเห็นได้แต่ว่าโดยตัวหลักใหญ่ใจความไม่ว่าจะเป็นนักแสดงหลักหรือว่าสมทบทุกคนดู feeling in แล้วก็ทำออกมาได้ดีมากๆนะครับแต่ยกนิ้วให้กับพี่โป๊ปเลยผมบอกเลยนะครับว่า พี่นี่แบบไม่ธรรมดานะคือของแรงมากจริงๆอีกด้านนี้ก็คือเรื่องขององค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์แสงสีเสียงนะครับในด้านนี้นะมันเป็นเรื่องของการย้อนเวลาอย่างที่เรารู้คือผมรู้สึกค่อนข้างที่จะ เห็นว่าการย้อนไปในปี 2541 เนี่ยด้วยดีไซน์ฉากรถหรือว่าการแต่งตัวหรือเพลงหรืออะไรใดๆก็ตามแต่ทีวีอะไรเงี้ยมันไม่ได้เข้ากับยุค 2541 จริงๆคืออย่างเราที่เราโตมาใครที่เกิดปี 2520 เป็นต้นไปเนี่ยเราจะผ่านยุคนั้นมาแล้วเราจะเห็นได้ว่าเฮ้ยมอเตอร์ไซค์สมัยนั้นมันต้องเป็นยี่ห้ออะไรที่มาแรงการแต่งตัวแบบไหนที่เขาแต่งกันเพลงที่ฟังคือเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าหนังทุกอย่างการย้อนยุคในเรื่องนี้เนี่ย prop ต่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะตรงกับไทม์ไลน์ในยุคนั้นจริงๆสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไรครับคือในมุมมองของผมเนี่ยมันมีความเป็นเหมือนเขาจะตั้งใจต้องการเซตให้เห็นอยู่แล้วว่า ผมรู้สึกว่ามันเหมือนเป็นหนังที่ผสมกับความเป็นซิทคอมนิดๆนะไม่ด้วยการจะจัดแสงจัดไฟต่างๆนะครับอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของการตัดต่อนะครับองค์ประกอบฉากองค์ประกอบศิลป์ก็ไม่ได้มี detail ที่ ทำให้ผมประหลาดใจมากนักพอเรื่องนี้เนี่ยทำเป็น comedy ผมก็จะมองในมุมว่ามันก็มีค่อนข้างที่ความจะเป็นซิทคอมนะประกอบกับย้อนยุคแต่ dialogue เสื้อผ้า prop ต่างๆไม่ตรงกับยุคเป็นทุกอย่างผสมกันหมดจะวินเทจก็ไม่วินเทจจะ ninety ก็ไม่ ninety นะครับเพลงยุคสมัยอย่างเงี้ยก็เลยไม่เป็นไรก็เลยไม่ได้ คิดหรือว่าซีเรียสอะไรมากนะครับแต่โดยรวมๆแล้วถ้าเกิดว่าเราไม่คิดอะไรมากก็จะไม่ติดใจอะไรอีกด้านนึงนะครับก็คือดนตรีหรือว่าเสียงคือหนังเรื่องนี้ค่อนข้างที่จะมีเพลงประกอบพอสมควรเหมือนกันนะครับคือเรียกได้ว่าพอเข้าซีนอารมณ์ก็จะเอาเพลงมาล้อมเราพอสมควรเหมือนกันแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าช่วยอะไรหนังมากนักสักเท่าไหร่ฉะนั้นนะครับกับหนังเรื่องนี้เฮ้ยลูกพี่นี่ลูกพ่อเนี่ยเต็ม10ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป5 เต็ม 10ครับ ฟังไม่ผิดครับเฮ้ยลูกพี่นี่ลูกพ่อเต็ม10ผมให้คะแนนภาพรวมทั้งหมดไป5 เต็ม 10 ก็โดยรวมนะครับหนังเรื่องนี้นะผมมองมาแล้วก็ดูแล้วรู้สึกสนุกนะครับสนุกแล้วก็ครื้นเครงนะกับ dialogue ของหนังที่ตั้งใจจะ present ของความฮาเป็นหลักนะครับแล้วก็มีหลักคิดในเรื่องของความเข้าใจของคนต่างรุ่นแต่ด้วยการที่หนังเรื่องนี้เข้าเรื่องตอนต้นแล้วรู้สึกว่ามันปูเร็วแล้วก็ย้อนอดีตเลยนะครับคือเราจะไม่ได้เห็น detail ถึงความขัดแย้งถึงปมระหว่างพ่อกับลูกมากนักคือระหว่างที่เรา พุ่มกับให้เราเห็นว่ามันมีจุดขัดแย้งกันของหนังเนี่ยมันเป็นเพียงภาพ flashback สั้นๆเองนะครับแล้วก็ไม่ได้ ใส่ detail เข้าไปให้เห็นถึงความขัดแย้งแบบเต็มๆมันจึงทำให้ตอนหลังหรือว่าตอนที่คลายปมนะครับไคลแม็กซ์ของหนังเนี่ยทำให้เราไม่ได้รู้สึกว่า อินมากเท่าที่ควรคือแทนที่เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยดูแล้วน้ำตาไหลเลยอย่างเงี้ย หนังไม่ได้ส่งอารมณ์ให้ผมรู้สึก impact แบบนั้นคือในขณะที่พี่โป๊ปแบบว่าพี่โป๊ปนี่คือน้ำตาไหลนะฮะหรือว่ายิ้มหรือว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีมากๆแต่กลับทำให้ผมไม่รู้สึกอินไปกับตัวละครในขณะที่นักแสดงถ่ายทอดออกมาแบบดีเยี่ยมคือตรงนี้แหละครับผมว่า detail ต่างๆมันหายไปพอสมควรเหมือนกันไม่งั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหด้วยปมความขัดแย้งระหว่างลูกชายกับพ่อที่ไม่เข้าใจกันแล้วก็มีปัญหาเรื่องแม่อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหจริงๆแล้วมันเป็นเรื่อง detail ที่ถ้าเกิดว่าขยี้ดีๆหรือว่าใส่ เพิ่มเข้าไปอีกนิดนึงเนี่ยอาจจะช่วยหนังเรื่องนี้ให้คนดูได้เสียน้ำตาได้นะครับคือในส่วนตัวผมก็มองว่าผมเป็นคน sensitive พอสมควรนะแล้วก็เห็นว่าสิ่งที่พี่เต๋อเล่นหรือว่าสิ่งที่พี่โป๊ปเล่นออกมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะถ่ายทอดอารมณ์ได้ดีมากแต่กลับเป็นว่าด้วยหลายๆอย่างในหนังที่ร้อยเรียงได้ ไม่ลงตัวเท่าไหร่จึงทำให้ ส่งสารเหล่านั้นมาไม่ถึงคนดูครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าจะดูเรื่องนี้เอาตลกเนี่ยก็ดูได้ใครเป็นแฟนพี่โป๊ปพี่เต๋อเนี่ยดูได้เลยนะครับหรือว่าใครชอบผลงานของพี่พุ่มกับที่ชอบบุพเพสันนิวาสผมคิดว่าดูแล้วก็สนุกนะแต่ส่วนตัวผมให้5 เต็ม 10แล้วกันหลายๆอย่างอีกนิดนึงจะถึงแล้วแต่ก็รู้สึกว่า อีกนิดเดียวจริงๆนะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ดูนะครับวันนี้ก็สามารถไปดูได้นะครับเป็นหนังไทยที่เราคิดว่าไปสนับสนุนเถอะเราควรจะดูด้วยตาฟังด้วยหูและสัมผัสด้วยความรู้สึกตัวเองนะครับแต่กับผมให้5 เต็ม 10ก็เป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าดูได้แบบ feeling comedy สนุก ตามสไตล์หนังแบบซิทคอมแบบประเทศไทยเลยนะครับเอาเป็นว่าก่อนจากกันไปอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยไปดูแล้วรู้สึกอะไรยังไงชอบไม่ชอบตรงไหนก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันได้หรือแชร์ลิงก์นี้คลิปนี้ไปชวนคนอื่นไปให้คนอื่นช่วยกันแชร์ข้อมูลด้วยกันแล้วกันนะครับก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับนักดูหนังทุกท่านคลิปนี้สวัสดีครับ